วิธีการใช้งาน watchlist นะคะ เรามาดูตัวอย่างการหาทรัพย์ราคาถูกกว่าตลาดมาขายกันนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ กรณีนี้นะคะ ขอใช้กรณีที่ซอยนาคนิวาสแล้วกันนะคะ เรากำหนดเงื่อนไขไปเลยค่ะ เช่นนะคะ ที่ดินนะคะ ระบุไปเลยค่ะ ซอยนาคนิวาสนะคะ ย่านลาดพร้าวค่ะ ราคาตลาดนะคะ เราก็ต้องทราบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราขายอยู่แถวไหนนะคะ เราก็ควรจะทราบราคาของที่ดินแถวๆนั้นนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อตารางวาค่ะ แต่ราคาที่เราต้องการใช่ไหมคะ เราเป็นเอเจนต์ เราก็ต้องการราคาถูกนะคะ จะได้ขายง่าย ถ้าใครนะคะ โพสต์เข้ามาราคาต่ำกว่าราคาตลาดนะคะ เช่นน้อยกว่า เก้าหมื่น บาทนะคะ ช่วยส่ง listing นี้มาให้เราด้วย อ่ะ เราก็กำหนดลงไปค่ะ ขนาดที่ดินเราระบุได้ด้วยนะคะ ต้องการที่ดินไซส์ไหนนะคะ เช่นกรณีนี้นะคะ ถ้าน้อยกว่า แปดร้อย ตารางวานะคะ ก็ให้ส่ง listing มาให้ใน list ของเราด้วยค่ะ จากนั้นสามารถกำหนดได้อีกค่ะว่าเราต้องการนะคะ กี่เดือนย้อนหลังนะคะ เช่นกรณีนี้นะคะ เราต้องการ หก เดือนย้อนหลังค่ะ listing ที่โพสต์ย้อนหลังไป หก เดือนนะคะ ขอให้ส่งมาให้ด้วยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สามารถเรียงลำดับให้ดูตามเงื่อนไขที่เรากำหนดอีกด้วยค่ะ เช่นราคาต่อตารางวาถูกที่สุดให้ขึ้นมาก่อนใน list ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ได้ข้อกำหนดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มสร้างฟิลเตอร์หรือตัวกรองกันเลยนะคะ ฟิลเตอร์นะคะก็คือเงื่อนไขในการหาทรัพย์ที่เมื่อกี้เรากำหนดไว้ทั้งหมดนั่นเองล่ะค่ะ เริ่มต้นนะคะ กดเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เครื่องหมายบวกในวงกลมสีทองนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะนำคุณมาสู่หน้าจอนี้ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ก็ตั้งชื่อฟิลเตอร์ค่ะ ชื่อฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ จะไม่มีผลต่อการค้นหานะคะ เป็นชื่อสำหรับเราในการจดจำค่ะ ว่าเราตั้งชื่อ listing นี้ว่า listing อะไรนะคะ เช่นกรณีนี้นะคะ เราตั้งชื่อ listing ว่าซอยนาคนิวาสค่ะ จากนั้นนะคะ เงื่อนไขทั้งหมดนะคะ ที่เมื่อกี้เรากำหนดไว้กรอกไปเลยค่ะ ตามกรอบสีเหลืองนี้นะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ ที่เรากำหนดไว้นะคะ เรากำลังจะมองหาทรัพย์ที่เป็นที่ดินใช่ไหมคะ เราก็กดไปเลยค่ะ ประเภทนะคะ แล้วก็ที่ดินค่ะ keyword นะคะ เราใช้คำว่านาคนิวาสค่ะ เพราะว่าระบบนะคะ ก็จะไป search หาคำว่านาคนิวาสนะคะ ใน headline ของประกาศแต่ละประกาศเนี่ยมาให้เรานะคะ เราสามารถกำหนดเงื่อนไขลงไปใน listing ได้ด้วยว่าเราต้องการราคาที่เท่าไหร่นะคะ มันเทพมากเลยนะคะ ฟีเจอร์นี้ที่มันสามารถกำหนดราคาได้ เพราะราคานะคะ เป็น key สำคัญในการขายทรัพย์ของเอเจนต์ทุกๆท่านอยู่แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ขนาดที่ดินเราต้องการไซส์อะไรนะคะ ถ้าเราต้องการไซส์ที่ แปดร้อย ตารางวาเขียนลงไปเลยค่ะ ถ้าต้องการไซส์อื่นนะคะ ก็กรอกลงไปตามที่เราต้องการได้เลย ประเภทการประกาศนะคะ เราต้องการเช่าหรือขาย กรณีนี้ขายติ๊กค่ะ และระบุช่วงเวลานะคะ ว่าเราต้องการประกาศที่ย้อนหลังไปกี่เดือน ก็สามารถติ๊กลงไปเลยค่ะ และเพื่อเพิ่มความสะดวกในการค้นหานะคะ ระบบก็จัดเรียงลำดับไว้ให้ตามความต้องการอีกด้วยค่ะ เช่นนะคะ เราต้องการนะคะ ราคาต่อตารางวาที่ถูกที่สุดนะคะ ระบบก็จะเรียงลำดับ listing ให้เราเห็นจากถูกที่สุดไปแพงที่สุดค่ะ สิ่งที่ควรทราบนะคะ keyword นะคะ ที่เราระบุลงไปนะคะ ระบบจะทำการค้นหามาจากหัวข้อประกาศนะคะ หรือว่า headline ของโฆษณาในเว็บไซต์อสังหานั้นๆค่ะ จากนั้นค่ะ ระบบนะคะจะแสดงทรัพย์นะคะ ตามเงื่อนไขที่เราระบุไว้ค่ะ เช่นนะคะ เราระบุว่านาคนิวาสนะคะ ระบบก็จะไปหามาให้หมดเลยค่ะ listing ที่มีคำว่านาคนิวาสนะคะ ก็จะมาอยู่ใน watch list ของคุณค่ะ หมายเหตุไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ชื่อหัวข้อบางประกาศนะคะ อาจจะยาวเกินไปนะคะ ทำให้ไม่สามารถโชว์ keyword ของคำที่เราค้นหาได้ หน้าจอมือถือนะคะ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ คำว่านาคนิวาสอาจจะถูกซ่อนอยู่ แต่ listing นั้นนะคะ ก็จะขึ้นมาใน watch list ของคุณค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปดูใน listing ที่เราหมายตาไว้นะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่า listing นี้นะคะ มาจากเว็บไซต์ไหนค่ะ ซึ่งสามารถดูได้จากหน้าจอที่คุณเห็นตอนนี้เลยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เรายังสามารถดูข้อมูลประกาศนะคะ จากเว็บไซต์ที่ระบบดึงมาได้อีกด้วยค่ะ โดยการคลิกปุ่มเว็บไซต์นะคะ ในกรอบสีเหลืองที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้เลยค่ะ มากไปกว่านี้นะคะ ระบบนะคะจะส่งข้อมูลนี้นะคะ ไปอยู่ใน draft ของคุณนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมให้คุณเนี่ยสามารถทำประกาศได้ทันทีอีกด้วยค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ เพียงกดปุ่ม draft นะคะ ในกรอบสีเหลืองที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็มีปุ่มโทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณกดจากปุ่มนี้นะคะ เพื่อโทรออกหาเจ้าของทรัพย์ หรือว่าเอเจนต์ผู้ดูแลทรัพย์นั้นนะคะ เพื่อขอทำการตลาดได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรขออนุญาตเจ้าของทรัพย์ หรือว่าเอเจนต์ที่ดูแลทรัพย์นั้นก่อนนะคะ การตั้งค่าเงื่อนไขการค้นหาทรัพย์นะคะ ระบบก็อนุญาตให้เรานะคะ ตั้งได้ถึง สิบ เงื่อนไขเลยค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ อยากจะหาที่ไหนนะคะ ก็กำหนดได้เลยค่ะและถ้าหาทรัพย์ได้เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับ listing ไหนนะคะ ก็เอาชื่อ listing นั้นออกไปได้นะคะ และใส่ listing ใหม่ที่เป็นเป้าหมายของคุณนะคะ ไปแทนที่ได้เลยค่ะ ยกเว้น free version นะคะ ระบบอนุญาตให้สร้างได้เพียงหนึ่งฟิลเตอร์เท่านั้นค่ะ ทิปเล็กๆนะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆไว้นะคะ นั่นก็คือถ้าเราใส่เงื่อนไขลงไปเยอะนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลหรือ listing มาน้อยค่ะ เพราะว่าเงื่อนไขมันอาจจะแคบเกินไปนะคะเทคนิคค่ะก็คือการหาทรัพย์นะคะ ตามทำเลที่ตั้งนะคะ ก็ระบุ keyword ไปเลยค่ะ เป็นชื่อทำเลจะดีกว่านะคะ ได้ข้อมูลมากกว่านะคะ และแม่นยำกว่านะคะ การเลือกอำเภอ เขต ตำบล แขวงนะคะ มาดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราใส่ keyword ว่ารัชดาใช่ไหมคะ เราไม่ต้องระบุนะคะ เขต แขวง จังหวัดเราไม่ต้องระบุค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการไปรวบรวมนะคะ ทรัพย์ที่เกี่ยวกับรัชดานะคะ มีคำว่ารัชดาในหัวข้อประกาศมาให้เราทั้งหมดเลยค่ะ เราก็เลือกดูนะคะ พิจารณาดูอันไหนที่ชอบนะคะ ก็เลือกใส่หัวใจไว้เลยค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลที่มากขึ้นจำนวน listing ก็มากขึ้นค่ะ และเราก็จะได้เลือกหา list ที่เราชอบนะคะ จาก listing ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ